ครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับรถ Rc นะฮะ Rc นะครับคันนี้เอามาทำพ่วงข้างซาเล้งนะครับ นี่ครับ อายุประมาณ 20 กว่าปีแล้วฮะ ยังแรงอยู่นะครับ ทำพ่วงซาเล้งกำลังดีมากเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ฮะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแต่สตาร์ทให้ดูเลยนะครับคันนี้นะครับอายุการใช้งานประมาณ 20 ปีนะฮะทนมากเลย นี่ฮะ โอ้ ติดแล้วครับ ไปตามท้องไร่ท้องนานะฮะต้องใช้คันนี้นะครับ นี่ฮะ ท่อผมใส่ท่อใหม่ครับเป็นท่อเวฟครับนี่เสียงนิ่มกว่าเก่าครับนี่ฮะ ยางก็จะเป็นยางหลายสิบล้อทนมากเลยฮะ นี่ครับ ด้านหน้า250ด้านหลังก็250นะฮะ พ่วงข้างใส่แม็กครับยาง300นี่ฮะ แน่นอนครับพูดถึงรถ Rc Suzuki เนี่ยทนมากเลยนะครับ คุณภาพแน่นอนใช้มาประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะฮะคุณภาพคงทนโหทนมากเลยนะครับ นี่ฮะ รถ Rc ของผม